ရိုးရိုးလေးနဲ့လာနေတယ်မရဲ့ဆန်ဆန်ပြပြမဝဲပါနဲ့လာကွယ်
สวัสดีครับ วันนี้ ผมตั้มตระกูลต.ฟาร์ม by มีนบุรีฟาร์มกระต่ายเนื้อ แล้วก็พี่วิบูลย์นะครับ ที่ลงทุนสระบุรี อันนี้คือหญ้าแพงโกล่าที่เรานำมา แพงโกบอลนำมาให้ลูกค้าที่สั่ง แม่พันธุ์กระต่ายจากเรา เราจะมาเยี่ยมชมฟาร์มนี่คือฟาร์มของพี่การนะครับ พี่การตั้งชื่อฟาร์มหรือยังครับผม
วินฟาร์มค่ะ
เป็นชื่อว่าวินฟาร์มนะครับ นี่คือคอกกระต่ายที่พี่การทำเองกับคุณพี่ผู้ชายทำกับมือเลยนะครับ ทุกอย่างทำเองกับมือหมด อันนี้รบกวน ท่านพี่จับยัดใส่ในนี้ได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ เชิญทางนี้ครับผมเชิญมาดูทางนี้เลยนะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ของเรานะครับ แม่พันธุ์ นิวซีแลนด์ไว้ทั้งหมดที่พี่การสั่งไปก็คือ2ชุด2ชุดก็คือ20บวก2นะครับ20ตัวเพศเมียแล้วก็บวกตัวผู้2ตัว วันนี้เรามาส่งอยู่ที่ตั้ง อำเภอเมืองสระบุรีนะครับผม
อำเภอเมืองสระบุรี
ตระกูลต.ฟาร์มและมีนบุรีฟาร์มกระต่ายเนื้อ by พี่ วิบูลย์นะครับ เราจะมารับซื้อลูกพันธุ์จนถึงที่ ละแวก ภาคกลางอีสานเหนือใต้เรามีเครือข่ายมีทีมงานทุกภาคนะครับ แล้วเราก็ยังมี อาหารเม็ดสำเร็จรูปสำหรับกระต่าย หรือว่าจะเป็น ท่อน้ำหรือว่าจะเป็น กล่องใส่อาหารแบบนี้นะครับ ทุกอย่างเรามีจำหน่าย ใน Shopee และ Lazada ด้วย นี่กระต่ายเข้ามาชมได้เลยครับ ผมตั้มตระกูลต.ฟาร์ม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้เบอร์ตรงหรือทักเพจมาได้ตั้มตระกูลต.ฟาร์ม by มีนบุรีฟาร์มกระต่ายเนื้อนะครับ อันนี้คือ ท่านพี่วิบูลย์นะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวตอนกลับขออนุญาตถ่าย